สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่ค่ะ เป็นไดแน่ค่ะลาวพัฒนาที่ผ่านไป มื้อวันจันทร์นะคะเนาะ มื้อนี้ก็วันอังคารแล้วค่ะ มื้ออื่นก็เจอกันอีกค่ะ ลาวพัฒนา <laughs> โอ้ย มีให้ลงทุนตลอดสัปดาห์ละสามรอบนะคะเนาะ จะเป็นดีหลายบ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังอะค่ะ มุ่งเอาตั้งแต่อันนี้ล่ะ รูดมันอยู่นี่ล่ะ บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยัง เอ้า ผู้เพิ่นโชคดีก็ได้อีหลีเด้อค่ะ บ่แม่นเว้าเล่นเดะนี่ คนกำแพงเว้าเรื่องจริงค่ะ มี มี มีเพื่อนอยู่กำแพงนะคะเนาะ เพิ่นส่งลูกเรียนได้อะ เพิ่นจับเป็นคู่โต๊ด แต่เพิ่นเล่นรัฐบาลไทยค่ะ เพิ่นบ่เล่นลาวพัฒนาสมัยก่อนบ่มีนะคะเนาะ บ่ บ่ดังแบบนี้ ฮานงฮานอยเพิ่นบ่รู้จักนะคะ ลาวพัฒนาเพิ่นบ่รู้จัก แต่เพิ่นก็ได้นะคะ เพิ่นได้ลาวพัฒนาได้ฮานอย เพิ่นบอกว่าอาจารย์น็อตเป็นคน อ่า เพิ่นสิมีน้องคนหนึ่งที่ อ่า เอาตัวเลขแนวทางไปลงช่อง แล้วเขาสิให้เงินเพิ่นอิหยังเนี่ย เพิ่นเว้าให้คนกำแพงฟัง แต่เพิ่นเคยให้ตัวเลขมาค่ะ แต่ก็บ่ บ่เข้านะคะเนาะ ตัวเลขแนวทางเพิ่นบ่เข้า บัดนี้เพิ่นก็ อืม บ่รู้ว่าสิไปเล่นช่องทางนี้กับไผ เพราะว่าแถวบ้านคนกำแพงบ่มีนะคะ บ่มีคนลงทุน อ่า ตัวเลขแนวทางแบบนี้ค่ะ ฮานอยนี่บ่รู้จักเลย เอ้า เขามีประเทศฮานอย เขาก็ต้องมีแนวทางออกเนาะ ประเทศไทยกับรัฐบาลไทย กับประเทศลาว สปป.ลาว เพิ่นก็มีลาวพัฒนา เพลงเพิ่นม่วนคือหยังนี่ คนกำแพงชอบชอบเพลง อ่า ที่เพิ่นใส่ร้องอะ ก็เดี๋ยวมื้อนี้เรามาพบกับ อ่า อันนี้เนี่ย ฮานอยค่ะ ฮานอยมัดรวมพ่อเสริฐค่ะ อันนี้เราสิ อ่า พบกันบ่ายๆจักหน่อยนะคะ เพราะว่าฮานอยก็มีเวลาทันอยู่นะคะเนาะ พี่ๆเนาะ เดี๋ยวฟังคนกำแพงโม้จักหน่อยก่อนนะคะเนาะ <laughs> ตอนนี้พ่อเสริฐกำลังโทรหาคนกำแพงกิ่งๆอยู่ค่ะ แต่คนกำแพงยังบ่หลับ เดี๋ยวมันสิขาดตอนนะคะเนาะ ส่วนสิเริ่มอีกอะ โอ้โฮ ส่วนสินึกหาคำเว้ามาเม้าได้เนาะ <laughs> ต้องใช้เวลานะคะเนาะ เราต้อง อ่า มีทักษะนะคะในการ อ่า พูดคุยลงช่องกับพี่ๆคุณพ่อคุณแม่แล้วก็น้องๆนะคะเนาะ ไปเว้าบ่ดีบ่ได้หรอกค่ะ คนกำแพงบ่เคยจักเที่ยนะคะไอ้เรื่องเว้าบ่ดี อ่า ส่วนมากก็สิให้เกียรติน้องๆนะคะ บ่ว่าอยู่บ้านอยู่ใดก็คือกันค่ะ เพราะว่าเขาบ่ได้มาสร้างความเดือดร้อนอิหยังให้เราค่ะ คนเราเจอกันก็ต้องเว้าดีไว้ก่อนนะคะ สิซัดกันจั่งใดก็ว่ากันทีหลัง อันนั้นแล้วแต่เหตุการณ์ <laughs> เดี๋ยวเรามาเบิ่งฮานอยมัดรวมของพ่อเสริฐกันจักหน้อยนะคะเนาะขอเวลาคนกำแพง เอ่อได้ทำเวลาจักอ่าสี่นาทีนะคะเนาะก็สิฮอดแล้วค่ะได้ได้เบิ่งตัวเลขแนวทางของพ่อนะคะเนาะ แนวทางของพ่อนี่ก็โอ๊ยคันเข้าก็เข้าเป็นตาหน่ายเด้อ ห้าช้อยหกช้อยเหมาเบิดคนเดียว บทสิหลุดก็เหมาเบิดคนเดียวคือกัน บัดสิหลุดก็หลุดเป็นตาหน่าย <laughs> เป็นตาหน่ายอีหลีเมื่อเข้าก็เข้าเป็นตาหน่ายจักว่าแนวทางอิหยัง ก็ส่วนมากก็สิเข้านะคะเนาะบ่บ่ค่อยหลุดเท่าที่คนกำแพงสังเกตมาโอ๊ยแต่กี้อะ ชอบค่ะฮานอยแต่คนกำแพงแทงยามใดบ่ถูกจักเที่ยค่ะลงทุนยามใดบ่ได้จักเที่ย ก็เลยเลยเบานะคะหยุดนะคะ เพราะว่าเราอะลงทุนทุกมื้อน่ะมื้อละสองร้อยเราสิอาจสิมองว่าเงินบ่เยอะนะคะร้อยสองร้อยแต่เราเสียทุกมื้อสิบมื้อก็สองพันแล้วนะคะ <laughs> อย่าลืมว่ายอดมันสูงนะคะพี่ๆเนาะ มาค่ะมามามาพบกับอ่าฮานอยมัดรวมพ่อเสริฐกันนะคะเด้อ อ่าคนกำแพงก็หิวกาแฟค่ะตอนเนี้ย ชงกาแฟไว้ เดี๋ยวให้เบิ่งอ่าแนวทางพ่อเสริฐก่อนนะคะเนาะอันนี้แนวทางฮานอยมัดรวม พ่อเสริฐวันที่สิบนะคะเดือนเก้านะคะพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะคะพี่ๆเด่นเก้ารองสองค่ะกันเจ็ดค่ะ รูดหนึ่งนะคะเก้าเก้าสี่สองหนึ่งศูนย์หนึ่งนะคะเก้าเก้าสองสี่ศูนย์หนึ่งค่ะพี่ๆคะหนึ่งหนึ่งสองหนึ่งหนึ่งสอง <laughs> โอ้ย รถผ่านอีกแล้วพี่น้อง เอ่อรถคุณแตนนะบ้านคนกำแพงก็ดังดัง คันยามคนกำแพงบ่ลงคลิปน่ะบ่มาดอกรถอะ อ่าเก้าเก้านะคะสองสี่ศูนย์หนึ่งค่ะหนึ่งหนึ่งนะคะหนึ่งสองสองสองเจ็ดเจ็ดค่ะสี่สามสี่สี่ค่ะสองเจ็ดสี่เจ็ดค่ะ เจ็ดเก้าแปดเก้าสามเก้าสามเจ็ดนะคะหกเจ็ดสี่เก้าค่ะอันนี้สองตัวมัดรวมเลยนะคะฮานอยมัดรวม กาโตเน้นโตอย่างกาอ่าวงกลมไว้ให้แล้วนะคะพี่ๆเนาะ โอ้ยบ่ต้องกลับเลยพอไอ้แม่ตองเจ็ดค่ะเจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองสี่สี่สี่ อ่าอ่าสามสี่สาม ห้าหนึ่งหนึ่ง เอาก็มาหาหนึ่งหนึ่งหยังอีกหาหนึ่งหนึ่งสองเที่ยกะ บ่ต้องไปซื้อสองเที่ยเด้อหาหนึ่งหนึ่งแล้วก็หาหนึ่งหนึ่งบ่ต้องเด้อค่ะคุณแม่ ห้าหนึ่งหนึ่งแล้วก็ห้าสองเจ็ดแล้วก็ห้าเจ็ดเจ็ดโลดเด้อ เดี๋ยวจะไปจดตามคนกำแพงอีก กะมีเท่านี้ล่ะค่ะ เอาไว้โดนบ่ได้ค่ะเดี๋ยว เอ ไอ ทางช่องเพิ่นสิมาว่าเราโอ้โฮชักจูงกัน ลงทุนแต่ตัวเลขแนวทาง <laughs> <laughs> ขอบคุณพี่ๆนะคะ ขอบคุณพ่อเสริฐด้วยค่ะ เดี๋ยวจะได้โทรกลับหาสักหน่อยนะคะ บางหันรู้สึกว่าพ่อเสริฐสิโทรติงๆมานะคะเนาะ คนกำแพงก็กำลังลงคลิปอยู่ ให้พี่ๆอ่ามันหมานนะคะเด้อ โดยเฉพาะไอ้เจ็ดเจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งหนึ่งสองสองสองสี่สี่สี่เนี่ยพี่เอ้ยตัดเล่นไปโลดเนี่ย เล่นจักสี่แนวทางโลดเนี่ย ตัดนำไปเลยเนี่ย ต้องออกช้อยใดช้อยหนึ่งจั่งใดก็มีกำไรค่ะ เชื่อคนกำแพงเหอะ เจ็ดเจ็ดหนึ่งหนึ่งสองสองสี่สี่ ถ้าพอเพิ่นอ่ามั่นใจแบบนี้นะคะ สิมาเลยนะคะเนี่ย บ่ บ่สามตัวกับสองตัวต้องเข้าแน่นอนค่ะ สี่สี่หนึ่งหนึ่งสองสอง ก็ขอบคุณมากๆเลยนะคะ พี่ๆก็มีอ่าน้องๆนะคะ อ่าคอมเมนต์มาขอบคุณสำหรับอ่าแนวทางลาวพัฒนาที่ผ่านไปนะคะเนาะ ก็เลขเส้นน้อยก็เริ่มอ่าวิ่งแล้วนะคะเนาะก็สิถ้าเพิ่นวิ่งก็สิลงให้เรื่อยๆนะคะเนาะ เพราะว่าของเพิ่นน่ะมัน อ่าบ่บ่หลายหางนะคะ เพิ่นเอาน้อยๆลงทุนง่ายๆนะคะ หลุดเป็นหลุด ถ้าหลุดเป็นหลุดเนี่ยก็บ่อยากเอามาลงอะค่ะ <laughs> อยากเข้าเป็นเข้ามากกว่านะคะพี่ๆเนาะ ขอบคุณมากค่ะ ขอบคุณจริงๆสำหรับยอดไลค์ยอดแชร์ อ่าทางช่องลูกศิษย์พ่อเสริฐก็มีกำลังใจขึ้นมาอีกแล้วค่ะ ขอบคุณพ่อเสริฐขอบคุณคุณพ่อคุณแม่ อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนกด Subscribe กดไลค์กดแชร์นะคะนะ ปังๆนะคะพี่ๆเนาะมื้ออื่นเจอกันใหม่นะคะสำหรับลาวพัฒนาพอส่งมาแล้วค่ะ เดี๋ยวคนกระแพงก็สิให้เห็นนะคะเนาะมืดๆสักหน่อยก่อน เพราะว่าตอนนี้สิเข้ากระชังปลาสักหน่อย สวัสดีค่ะ